คุณเคยสงสัยไหมว่าประชาชนทั่วไปจะสามารถมีส่วนร่วมในการติดตามตรวจสอบโครงการก่อสร้างของภาครัฐที่อยู่รอบๆตัวเราได้อย่างไรบ้าง แล้วโครงการต่างๆเหล่านี้ใช้งบประมาณไปเท่าไหร่ คุ้มค่ามากแค่ไหน ชุมชนได้รับประโยชน์และเห็นด้วยหรือไม่ หรือในระหว่างก่อสร้างมีชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อน และได้รับการเยียวยาอย่างเหมาะสมไหม และเมื่อเสร็จสิ้นโครงการชุมชนพึงพอใจตามที่คาดหวังแค่ไหน แล้วถ้าคุณอยากรู้และต้องการตรวจสอบ คุณจะหาข้อมูลเหล่านั้นได้จากที่ไหน ไม่ยากเลยครับ เพราะตอนนี้ประชาชนทั่วไปก็สามารถตรวจสอบโครงการก่อสร้างของภาครัฐได้ง่ายๆ ผ่านเว็บไซต์ Cost Thailand ซึ่งเว็บไซต์นี้จะรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างภาครัฐตั้งแต่เริ่มต้น จนกระทั่งสิ้นสุดโครงการ เพื่อเปิดเผยสู่สาธารณชน ช่วยให้คุณสามารถค้นหาข้อมูลโครงการก่อสร้างภาครัฐต่างๆ ได้อย่างสะดวก ง่ายดาย และรวดเร็วครับ ส่วนรายละเอียดของโครงการในเว็บไซต์จะมีอะไรบ้าง เรามาชมไปพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากให้ท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ศูนย์ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี โปรคิวเมนต์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นคลิกเลือกหัวข้อ Cost Thailand ในเว็บไซต์ก็จะมีข้อมูลที่ท่านสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ ได้แก่ ความเป็นมาของโครงการคอส รายละเอียดโครงการที่เข้าร่วมคอส สถิติคอส และข้อมูลข่าวสารต่างๆครับ ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่สำคัญแล้วนะครับ นั่นก็คือการค้นหาข้อมูลโครงการก่อสร้างที่เข้าร่วมโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐหรือคอส ซึ่งประชาชนที่สนใจสามารถเข้าไปดูโครงการได้ โดยคลิกที่เมนูค้นหาโครงการคอส หรือปุ่มข้อมูลเพิ่มเติมในหัวข้อค้นหาโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ จากนั้นระบบจะแสดงโครงการที่เข้าร่วมโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐทั้งหมดให้ท่านเลือกดู แต่เดี๋ยวก่อนครับ หากท่านต้องการค้นหาเฉพาะโครงการ ท่านสามารถใส่เงื่อนไขการค้นหาได้นะครับ โดยกรอกปีงบประมาณ จังหวัด ชื่อโครงการ หรือหน่วยงานเจ้าของโครงการ หรือกรอกเพียงหัวข้อใดหัวข้อหนึ่งก็ได้ครับ เมื่อระบุเงื่อนไขแล้วกดปุ่มค้นหา ระบบจะทำการดึงข้อมูลโครงการที่สอดคล้องกับข้อมูลที่ท่านระบุมาแสดงทันทีเลยครับ หรือหากท่านต้องการค้นหาโครงการอื่นๆเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกที่ปุ่มล้างตัวเลือกเพื่อใส่ข้อมูลโครงการที่ท่านสนใจได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการสาธิตการดูรายละเอียดทั้งหมดของโครงการครับ ในการเข้าดูรายละเอียดทั้งหมดของโครงการ ท่านสามารถคลิกที่รายละเอียดที่ปรากฏในตารางแสดงผลโครงการที่ท่านค้นหาที่ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อปีงบประมาณ ชื่อโครงการ หน่วยงานเจ้าของโครงการ จังหวัด หรือสถานะก็ได้ครับ นอกจากนี้หากท่านต้องการพิมพ์ข้อมูลโครงการก่อสร้างที่ท่านสนใจ ก็สามารถทำได้ครับ โดยให้คลิกที่ไอคอนรูปปรินเตอร์ครับ ทั้งนี้เมื่อท่านคลิกเข้ามาในโครงการแล้ว หน้าจอจะแสดงข้อมูลรายละเอียดทั้งหมดของโครงการดังกล่าว โดยท่านสามารถเลือกดูรายละเอียดของโครงการในขั้นตอนใดก็ได้ครับ ซึ่งจะมีอยู่ หก ขั้นตอนด้วยกันดังนี้ครับ หนึ่ง ข้อมูลกระบวนการจัดทำและนำเสนอโครงการ สอง ข้อมูลการเตรียมความพร้อมโครงการ สาม ข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง สี่ ข้อมูลสัญญาและความคืบหน้าโครงการ ห้า ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสัญญา ซึ่งในบางโครงการที่มีการเปลี่ยนแปลงสัญญา ถึงจะมีขั้นตอนนี้ปรากฏขึ้น และ หก ข้อมูลหลังจากเสร็จสิ้นโครงการ และการจัดการข้อร้องเรียนครับ เรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนที่ หนึ่ง ข้อมูลกระบวนการจัดทำและนำเสนอโครงการ ในขั้นตอนนี้จะแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับหน่วยงานเจ้าของโครงการ ยุทธศาสตร์การจัดสรรงบประมาณ สถานที่ตั้ง วัตถุประสงค์โครงการ รายละเอียดต่างๆ รวมไปถึงสถานะโครงการดังภาพครับ ซึ่งในกรณีที่โครงการนั้นๆ มีการอัปโหลดข้อมูลของภาพสถานที่ก่อสร้าง หรือวิดีโอของสถานที่ก่อสร้างไว้ ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูภาพ หรือวิดีโอที่ถูกอัปโหลดไว้ได้ โดยคลิกที่ไอคอนด้านข้างได้เลยครับ นอกจากนี้หากท่านต้องการทราบสถานที่ตั้งของโครงการ ให้คลิกที่ปุ่มแผนที่ได้อีกด้วยครับ แผนที่ของสถานที่ก่อสร้างโครงการก็จะปรากฏขึ้นดังภาพนี้ครับ สำหรับขั้นตอนที่สอง คือข้อมูลการเตรียมความพร้อมโครงการ ในส่วนนี้จะแสดงรายละเอียดของผลที่คาดว่าจะได้รับ รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อม ผลกระทบในการเวนคืนที่ดิน ข้อมูลเกี่ยวกับงบประมาณโครงการ และข้อมูลติดต่อเจ้าหน้าที่และหน่วยงานเจ้าของโครงการดังภาพครับ สำหรับขั้นตอนที่สาม คือข้อมูลการจัดซื้อจัดจ้าง ซึ่งจะแสดงรายละเอียดที่เกี่ยวกับโครงการจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้าง เช่น ข้อมูลหน่วยงานที่จัดซื้อจัดจ้างโครงการ ขอบเขตงานหรือ ที โอ อาร์ วิธีการจัดซื้อจัดจ้าง ประเภทการจัดซื้อจัดจ้าง ราคากลางของโครงการ และรายชื่อบริษัทที่เข้าร่วมประกวดราคาครับ ซึ่งในบางหัวข้อที่มีเอกสารแนบเพิ่มเติม ท่านสามารถคลิกที่ไอคอนรูปเอกสาร เพื่อดาวน์โหลดไฟล์เอกสารแนบได้อีกด้วยครับ ลำดับถัดไปคือขั้นตอนที่ สี่ ข้อมูลสัญญาและความคืบหน้าโครงการ ข้อมูลในส่วนนี้จะแสดงสาระสำคัญในสัญญา เช่น หน่วยงานที่บริหารสัญญา ชื่อสัญญา เลขที่คุมสัญญา สถานะปัจจุบันของสัญญาเป็นต้นครับ ในขั้นตอนนี้หากท่านต้องการทราบขอบเขตสัญญาและความคืบหน้าโครงการ ก็สามารถคลิกดูได้เลยนะครับ ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อมูลขอบเขตสัญญาและความคืบหน้าโครงการดังภาพ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ครบกำหนด วันที่ส่งมอบ งวดเงิน และร้อยละของผลงานเป็นต้นครับ และหากท่านต้องการทราบรายละเอียดความคืบหน้าของแต่ละงวดงาน ท่านสามารถคลิกเข้าไปในแต่ละงวดงาน จะมีหน้าจอแสดงรายละเอียดความคืบหน้าของงวดงานนั้นๆ ปรากฏขึ้นมาครับ หรือถ้าท่านสนใจในส่วนของข้อมูลหรือรายละเอียดการจ่ายเงินของโครงการ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เช่นกันครับ ระบบจะแสดงข้อมูลรายละเอียดการจ่ายเงินในแต่ละงวดเงินของโครงการให้ทราบครับ มาถึงขั้นตอนที่ ห้า แล้วนะครับ ก็คือข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสัญญา ท่านสามารถดูข้อมูลสัญญาที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ โดยคลิกไปที่เลขที่คุมสัญญาได้เลยครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ บางโครงการที่มีหลายสัญญา ท่านอาจเห็นเลขที่คุมสัญญามากกว่าหนึ่งเลขได้นะครับ ให้ท่านเลือกเลขที่คุมสัญญาที่ต้องการดูรายละเอียดครับ ต่อมาก็จะเป็นรายละเอียดของเหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงสัญญา เช่น เหตุผลในการเปลี่ยนแปลงมูลค่าสัญญา เหตุผลในการเปลี่ยนแปลงขอบเขตและระยะเวลาดำเนินการตามสัญญา และการเปลี่ยนแปลงขอบเขตสัญญาเป็นต้นครับ และสุดท้ายขั้นตอนที่ หก คือการดูข้อมูลหลังจากเสร็จสิ้นโครงการ และการจัดการข้อร้องเรียน ในขั้นตอนนี้จะแสดงข้อมูลเกี่ยวกับวันที่ที่โครงการเสร็จสมบูรณ์ ขอบเขตงานเมื่อเสร็จสมบูรณ์ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดของโครงการ การจัดการข้อร้องเรียน รวมทั้งการตรวจสอบและรายงานประเมินผลโครงการเป็นต้นครับ ทั้งนี้ท่านสามารถดูรายงานหรือข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนอกเหนือจากที่ปรากฏในหน้าจอได้ด้วยนะครับ โดยการคลิกที่ปุ่มข้อมูลเพิ่มเติม ระบบจะแสดงหน้าต่างข้อมูลเพิ่มเติมที่ท่านเลือก ซึ่งท่านสามารถพิมพ์ข้อมูลออกมาได้อีกด้วยครับ นอกจากข้อมูลรายละเอียดของโครงการคอสที่ท่านสามารถเข้าไปดูได้แล้ว ทางเว็บไซต์คอสยังได้มีการจัดทำข้อมูลในรูปแบบสถิติไว้ให้ดูได้ด้วยนะครับ โดยท่านสามารถคลิกที่แท็บเมนูสถิติคอสหรือไอคอนสถิติโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐ ในหน้าสถิติคอสนี้จะแสดงกราฟสถิติโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐในมิติต่างๆ อาทิเช่นจำนวนโครงการแยกตามรายปี สถานะโครงการ ประเภทการก่อสร้าง หรือจำนวนโครงการแยกตามประเภทหน่วยงานภาครัฐ เป็นต้นครับ ทั้งนี้หากประชาชนท่านใดสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารอื่นๆในเว็บไซต์คอสเพิ่มเติม ก็สามารถคลิกที่เมนูข้อมูลข่าวสาร หรือที่ไอคอนอื่นๆที่ปรากฏที่หน้าจอได้เลยครับ ซึ่งภายในแต่ละเมนูก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับรายงานผลการตรวจสอบข้อมูล หนังสือเวียน ข่าวประชาสัมพันธ์ และเอกสารต่างๆสำหรับให้ท่านเข้าไปดูและดาวน์โหลดได้อีกด้วยครับ นอกจากนี้หากท่านสนใจข้อมูลเกี่ยวกับโครงการความโปร่งใสในการก่อสร้างภาครัฐในต่างประเทศ ท่านสามารถคลิกเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์โครงการ Cost International ได้ที่เมนู Link Cost ครับ สุดท้ายนี้หากท่านสนใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเข้าไปเป็นเพื่อนกับเราได้ที่ Facebook Cost Thailand ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ แล้วอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ หรือพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างภาครัฐกับเราที่ inbox ของแฟนเพจ Cost Thailand ด้วยนะครับ และหากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่กองความร่วมมือและความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ กรมบัญชีกลาง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เจ็ด เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง ถึง สอง หรืออีเมล costhailand dot c g d at gmail dot com หรือที่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง สาม แปด แปด หก สาม ถึง หกหก อีเมล s at anticorruption dot in dot th ครับ